ฟันธงได้เลยครับว่าปีใหม่โลกไม่สงบแน่ครับ เพราะว่า โอบามาเพิ่งประกาศมาตรการก่อนปีใหม่ เพียงวันเดียว ครับ จารชนของรัสเซีย ออกนอกประเทศ 35 คน ข้อหา ไปเจาะล้วง ความลับในไซเบอร์ของสหรัฐในช่วงเลือกตั้ง นี่คือสงครามไซเบอร์ที่กำลังจะกลายเป็นสงครามเย็นรอบใหม่ระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย นี่ไม่ใช่เรื่องปกติแน่นอนครับ เพราะว่าจะเป็นทั้งการเมืองระหว่าง อเมริกากับรัสเซียด้านหนึ่ง และก็เป็นสงครามระหว่าง โอบามากับโดนัลด์ทรัมป์อีกด้านหนึ่ง เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์กำลังเตรียมจะเข้าไปนั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีในทำเนียบขาวแทนโอบามา ในวันที่ 20 มกรานับไปแล้วเหลืออีกเพียง 3 สัปดาห์ครับ แต่โอบามาจะไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนี้ คาราคาซังไปจนถึงทรัมป์เพราะรู้ว่าทรัมป์ซี้กับปูติน จึงตัดสินใจออกคำสั่งประธานาธิบดี เร่งด่วนเลยครับ มาตรการนี้ตั้งแต่หนึ่งก็คือขับนักการทูตรัสเซียในสหรัฐ 35 คน บอกว่าเป็น spy เป็นจารชน เป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวกับการล้วงความลับราชการของสหรัฐ และก็อ้างครับว่า สงครามไซเบอร์ที่รัสเซียทำนั้น ตัดสินหรือสั่งมาจากระดับสูงสุด ระดับสูงสุดจะเป็นใครล่ะครับ ถ้าไม่ใช่ปูติน เป็นการเข้าไปล้วง ความลับหรือว่าข้อมูลของพรรคเดโมแครต ที่เรียกว่าคณะกรรมการพรรคเดโมแครตที่ช่วยฮิลลารีคลินตันหาเสียง อย่าลืมนะครับว่า โอบามาพยายามจะบอกว่าที่รัสเซียเข้ามาเจาะล้วงความลับในระบบคอมพิวเตอร์ของสหรัฐนั้นต้องการจะช่วยให้ทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง แน่นอนครับปูตินปฏิเสธมาตลอด ทรัมป์เองก็บอกว่าไม่เชื่อ แต่ว่าการกระทำอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเผชิญหน้าเปิดศึกครั้งสำคัญตั้งแต่สงครามเย็นจบลงเมื่ออย่างน้อยที่สุด 20 กว่าปีก่อน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ ที่มีการชี้หน้าบอกว่าคุณมาสืบราชการลับ ซึ่งเราไม่ยอม นอกเหนือจากการขับนักการทูต 35 คนออกภายใน 72 ชั่วโมงแล้วเนี่ยก็ยังมีการประกาศคว่ำบาตร เจ้าหน้าที่ระดับสูงของหน่วย สำคัญที่สุดของรัสเซียในแง่ของความมั่นคง และในแง่ข่าวกรอง นั่นก็คือ คว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ชั้นสูงของ FSB ซึ่งเป็นหน่วยความมั่นคงสำคัญที่สุด และ GRU ซึ่งก็คือหน่วยสืบราชการลับครั้งหนึ่งเรียกว่า KGB มีการระบุด้วยครับว่าระดับสูงเนี่ยมีใครที่สหรัฐจะคว่ำบาตรไม่ให้เข้าประเทศ นอกนั้นก็ยังมีการปิด อาคาร2แห่งในสหรัฐที่เป็นของรัสเซีย ซึ่งอยู่ที่นิวยอร์กและอยู่ที่แมริแลนด์ เป็น เขตที่ใช้สำนักงานที่รัสเซียเช่าสำหรับเป็นกิจกรรมโดยทางการบอกว่าเป็นสันทนาการสำหรับเจ้าหน้าที่รัสเซีย แต่ว่า ในคำประกาศของโอบามาที่ออกมาเมื่อ ค่ำๆเวลาบ้านเราเมื่อคืนเนี่ย บอกว่าสองแห่งนี้มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับจารกรรมด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องหนักหน่วงรุนแรงแน่เพราะว่าเป็นการชี้หน้ากล่าวหากันว่าคุณเข้ามาล้วงความลับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในระบอบประชาธิปไตยของสหรัฐ เท่านั้นไม่พอครับ กระทรวง Homeland Security หรือว่า กระทรวงความมั่นคงภายในและ FBI สหรัฐเนี่ย เปิดเผยรายละเอียดเอกสารลับที่เรียกว่า Declassify คือเอกสารลับที่เกี่ยวข้องกับวิธีการ Cyber War หรือการทำสงครามไซเบอร์ของรัสเซียต่อสหรัฐในครั้งนี้ โดยอ้างว่าวิธีการของรัสเซียนั้นคือเจาะเข้ามาล้วงข้อมูลความลับของ ที่ทำการของพรรคเดโมแครต 1 2 อีเมลส่วนตัว ของยอห์นโพเดสตาซึ่งเป็นประธาน คณะกรรมการหาเสียงให้กับฮิลลารีคลินตัน ทั้งหมดนี้ก็แปลว่าโอบามาและ FBI และ CIA ของสหรัฐเชื่อ และอ้างว่ามีหลักฐานด้วยว่านี่คือความพยายามเข้ามา ก้าวก่ายแทรกแซงกระบวนการเลือกตั้งของสหรัฐซึ่งสหรัฐถือว่าเรื่องนี้ร้ายแรงมาก ทำไมโอบามาจึงมาทำช่วงนี้ทำไมไม่เอาข้อมูลนี้ไปให้กับโดนัลด์ทรัมป์ที่กำลังจะเข้ามารับตำแหน่งแล้วก็ให้โดนัลด์ทรัมป์ตัดสินใจว่าจะทำอย่างไร ผมคิดว่านี่คือกลยุทธ์ของการสกัดกั้นโดยโอบามาครับ หนึ่งก็เชื่อว่าทรัมป์เนี่ย ซี้กับปูตินถึงขั้นที่อาจจะเป็นอันตรายต่อความมั่นคงสหรัฐคือไม่สามารถที่จะรอให้ทรัมป์เข้ามาและทรัมป์ก็อาจจะตัดสินใจที่จะไม่เล่นงานรัสเซีย ทำให้หน่วยงานกลไกข่าวกรองและความมั่นคงของสหรัฐที่ทำงานเนี่ยหมดศรัทธาหมดความเชื่อถือ หมายความว่าหมดกำลังใจที่จะทำเกือบตายอยู่ดีๆทรัมป์มาบอกว่าฉันไม่เชื่อฉันจะไม่ทำอะไรกับรัสเซียฉะนั้นโอบามาต้องการที่จะทำ21 วันก่อนทรัมป์เข้ามานั่งเก้าอี้ที่ทำเนียบขาว เพื่อทดสอบดูว่าแล้วทรัมป์จะทำยังไง ทรัมป์ก็มีคำตอบแล้วครับหลังจากที่มีข่าวที่ออกมาบอกเอาละสัปดาห์หน้าเนี่ยผมจะขอประชุมกับหน่วยข่าวกรองของสหรัฐทั้งหมดจะได้รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร แต่ก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงทรัมป์ก็บอกว่าไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยเรื่องที่ไปกล่าวหารัสเซียเขามาเจาะล้วงความลับเนี่ยเป็นเรื่องที่เราควรที่จะ มองไปข้างหน้าแล้วมันมีเรื่องใหญ่กว่านี้สำคัญกว่านี้ที่ต้องทำ คือคล้ายๆกับว่าทรัมป์นี่ปัดไปเลยครับเรื่องที่จะเอาเรื่องกับรัสเซียในเรื่องนี้ซึ่งทรัมป์ ทำอย่างนี้ก็ทำให้โอบามามองว่าอย่างนี้ไว้ใจทรัมป์ไม่ได้อีกแล้วเพราะว่ากระทบ ความมั่นคงของสหรัฐโดยตรง แน่นอนครับรัสเซียพอข่าวนี้ออกมาตูม ไม่ถึง2ชั่วโมงหลังจากที่โอบามาประกาศ คำสั่งของประธานาธิบดีที่เขาเรียกว่า Executive Order ซึ่งแปลว่าผู้นำในด้านบริหารของสหรัฐมีอำนาจออกคำสั่งเหล่านี้โดยไม่ต้องผ่านรัฐสภาเพราะกระเทือนความมั่นคงเพราะกระเทือนถึง ความสัมพันธ์ที่สำคัญมีผลกระทบต่อผลประโยชน์ของสหรัฐในเวทีสากลและในบ้าน รัสเซียก็ออกมาบอกว่า จะตอบโต้ และก็มีข่าวออกมาทันทีครับว่าได้สั่งให้ปิดโรงเรียนที่มอสโก ซึ่งชื่อ Anglo-American School of Moscow เป็นโรงเรียนนานาชาติที่สอนเด็กอเมริกันเด็กอังกฤษ ในมอสโกนั่นเพียงก้าวแรกนะครับผมก็เชื่อว่าปูตินก็จะต้องมี ลูกเล่นมีไม้ตายออกมา ตอบโต้หมัดต่อหมัด กับ โอบามาอย่างแน่นอนสถานทูตรัสเซียที่อังกฤษก็ขึ้นเว็บไซต์โต้ทันทีครับมีรูปเป็ดง่อยด้วย บอกว่าโอบามานี่เป็ดง่อยแล้วเหลือเวลาทำงานแค่3สัปดาห์แล้วจะมาทำเรื่องอย่างนี้ได้ยังไง แล้วก็บอกด้วยครับบอกว่า นี่เหมือนกับเป็นการเปิดสงครามเย็นรอบใหม่อีกครั้งหนึ่งระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย นี่คือวิธีการที่รัสเซียตอบโต้ผ่านทางไซเบอร์เช่นเดียวกันครับ ฉะนั้นนี่คือการเปิดฉากใหม่ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของสหรัฐกับรัสเซียเนี่ยอยู่ในภาวะที่ตึงเครียดหนักหน่วงยิ่งขึ้นหลังจากที่มีเรื่องเผชิญหน้ากันในซีเรียยืนอยู่คนละข้าง หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องยูเครนที่รัสเซียเข้าไปปฏิบัติการในยูเครนจนทำให้สหรัฐต้องมายืนข้างยูเครนและก็เผชิญหน้ากันสหรัฐก็คว่ำบาตรรัสเซียในการค้าเรื่องการลงทุนหลายเรื่องจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เกี่ยวกับเรื่องยูเครนนะครับ เรื่องไอซิสก็เหมือนกันเรื่องไอซิสนี่รัสเซียกับสหรัฐก็มองไม่ตรงกันว่าจะทำอย่างไร คำประกาศมาตรการคว่ำบาตรมาตรการขับ นักการทูต อ้างว่าเป็น spy เป็นจารชน ที่ทำอย่างนี้เนี่ยทำให้ย้อนกลับไปคิดถึงช่วงที่มีการเผชิญหน้าระหว่างสหรัฐกับ ตอนนั้นเรียกสหภาพโซเวียต หมีขาวกับ อินทรียักษ์ที่ทำให้ทั้งโลกต้องแบ่งค่ายกันเลยครับ นี่เป็นการเปิดฉากใหม่ซึ่ง ก็แน่นอนครับถึงแม้ว่ายังไม่ถึงขั้นที่เราคิดว่าจะเกิดศึกสงครามกดปุ่มอาวุธนิวเคลียร์แต่นี่ก็คือการ เผชิญหน้าครั้งสำคัญ เปิดมาปีใหม่เราก็จะเห็นว่าความสัมพันธ์มหาอำนาจ สหรัฐด้านหนึ่งรัสเซียด้านหนึ่งจีนด้านหนึ่งญี่ปุ่นด้านหนึ่ง มีความตึงเครียดยกระดับของความเครียดเนี่ยมันสูงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าทีเดียวครับ ฉะนั้นผมจึงนำข่าวคราววิเคราะห์แนวทางเพื่อว่าคนไทย อาเซียน คนทั้งโลกจะต้องจับตาดูครับว่าโอบามาปูตินทรัมป์สีจิ้นผิงอาเบ้ จะทำอย่างไร เพราะโลกนี้มีปัญหามากมายแล้วอย่าลืมนะครับปีใหม่นี่โน่นครับต้องคิดถึงผู้นำเกาหลีเหนือคิมจองอึนด้วยว่าจะมีการทดลองยิงขีปนาวุธทดลองอาวุธนิวเคลียร์อะไรอย่างไรอีก เปิดมาปีใหม่ เครียดแน่ๆครับฉะนั้นต้องเกาะติด ทุกสถานการณ์อย่างรอบด้านและผมก็จะนำมาวิเคราะห์เล่าสู่กันฟังเพื่อเราจะได้มีข้อมูลตัดสินใจประเมินว่าเราจะใช้ชีวิตในปีใหม่อย่างไรครับ สวัสดีครับ